วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดใหญ่แล้วนะครับ ก็มาแวะกินข้าวที่หาดใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไป ยะลานะครับ เราก็จะไปเล่นที่นั่นคืนนี้แน่นอน ตอนนี้เราก็อยู่แล้วที่นี่ tune in กันมาเข้ามากันได้นะครับบัวเดย์ เราพาไปวันนี้เดี๋ยวเรามากินร้านอะไรเนี่ย นี่เรามากินร้านอาหารสมนึกชวนชิมนะฮะ ขอหัวใจเยอะๆสมนึกชวนชิม เออ วายร้ายทัวร์นะครับเย่ มี เอส จี Sunny Day อ๋อ กำลังกินข้าวกันอยู่เลยนะครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี โอ้โห นี่สักใหม่ของพี่ TJ นะครับ
ครับ
เจ๋งไหม
รอยยิ้ม
ได้คอนเซ็ปต์มาจากไหนรู้เลย
โจ๊กเกอร์
ใช่ ดูชอบหนังเรื่องนั้นนะ Suicide ชอบปะเออไปเลย เป็นไงสองคนนี้ได้ดูยัง Suicide
ยังไม่ดูเลยพี่
เหรอยังไม่ดูไอ้มันมันมัน
ต้องไปดูต้องไปดู
เออ มันกินอะไรกันวันนี้
เขาเรียกว่าอะไรครับ
แกงส้ม
แกงส้มปลากระพงใส่มันขี้หนูแล้วก็ยอดมะพร้าว
มันขี้หนู
มันขี้หนูมันจะเป็นอย่างนี้พี่
โอ้โหหิวมากเลยดิ
จะเหมือนเก่า
นี่คือผู้จัดการนะครับของทีมนี้นะ อันนี้คนดูแลเรานะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่นี่จะขับเราไปถึงยะลานะครับ ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงสี่สิบ
ชั่วโมงสี่สิบเมื่อกี้ผมบอกว่าชั่วโมงยี่สิบ
เร็วสุดเร็วใช่ไหม เร็วสุดยี่สิบ
ไม่เป็นไรครับไม่รีบนะครับ วันนี้เราเล่นที่ร้านไหนอะ
รีเฟก
รีเฟก
รีเฟล็ก
นะครับ
เล่นกี่โมง
เล่นเที่ยงคืนครับ
โอเค ไอ้ได้ข่าว TJ มีเพลงใหม่กับโต้ง
ก็
เออเพลงชื่ออะไร
เอาดีดีดี
เอาดีๆดิคอนเซ็ปต์คือเอาดีๆใช่ไหม
ใจเอา
ตั้งใจเอาฮะ
ใจเอา
<laughs>
ต้องให้ถึงยะลา
เออต้องอะไรนะพี่
ต้องให้ถึงยะลาก่อน
จะมีให้ถึงวันเนี่ย ต้องถึงสิเพราะว่าชั่วโมงสี่สิบเราต้องถึงใช่ไหมไม่ถึงไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เล่นนะ นี่ตอนนี้เราก็มีคะน้าปลาเค็มนะ มีแกงส้มนะครับ มีไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในโลกนะ
กับข้าว
เดี๋ยวเราสั่งอะไรมาอีก
แล้วก็มี
เยอะ
ปลาอะไรนะทอดขมิ้น
ปลากระพงปลา
ปลากายป่ะ
ปลากาย
ปลากายปลากาย โอเคเขาบอกสวัสดีค่ะพี่ TJ พี่ TJ หล่อมากเลยค่ะ พี่โอ่งก็น่ารัก
โอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวเอาเบอร์บัญชีด้วยนะฮะ
พี่ปิงดีเจปิง say hello นะครับ
สวัสดีครับ
ดีเจปิงหลังบูธนะครับ
ดีเจปิงนะครับนี่คือพี่หมีนะครับ Sticky Rice นะครับอ่า ไอ จี อะไรครับ
Sticky Rice Killer
โอเคของปิงอ่ะ
ดีเจปิงครับ
ดีเจปิงเลยนะของโอ่งอ่ะ
เลวานดอฟสกี้ครับผม
แล้วก็อะไรต่อวะ
ปี้ในกระต๊อบครับ
ของ TJ ก็ you boy your boy TJ ครับโอเคเดี๋ยวมาตอบคำถามกันบ้างเนี่ย
บายซีเจ
เดี๋ยวยังจะไม่กินข้าวนะ เดี๋ยวรอทุกอย่างมาให้ครบก่อน สวัสดีครับน้องๆนี่น้องๆน้องๆฟังเพลงอ่าอะไรนะ ฟังดีเอ้ยเอาดีๆยัง
ไม่ใช่เอาดี
เอาดีๆดิเอาดีๆดิโอเคบอกฟังแล้วสวัสดีครับสวัสดี ชอบมากพี่ทีเจกับพี่โต้งเท่มาก ขอหัวใจเยอะๆขอหัวใจโอ้โหนี่อะไรเนี่ย
ต้มหวาน
โอ้โห อาหารก่อนนะครับ น้องๆที่ปลาหมึกต้มหวานนะครับ อร่อยมากเลยครับ
ใครมายะลาต้องมากินร้านนี้เลยครับแต่ร้านนี้อยู่สงขลานะ
ร้านชื่อว่า
สูงนะ
สมนึกครับ สมใจนึกแน่นอน เดี๋ยวก่อนเราจะกินโชว์นะครับขอชิมหน่อยอืมเราก็จะกินข้าวโชว์แล้วนะครับหันหน้ามาฟังแล้ว ฟังแล้วอร่อยมาก พี่แรปให้ฟังสักท่อนได้ไหมตอนนี้ขอกินก่อนนะ กินก่อน โอ้เย่ผัดสตอกุ้งมาแล้วนะครับ ว้าว
สั่งข้าวมันกุ้งมาอยู่
เฮ้ยผัดสตอกุ้งมีเอ่อมะเขือเทศด้วยอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย โอเค นี่เป็นสูตรใหม่นะฮะแต่ทีนี้กุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งตัวใหญ่มาก เยี่ย
อันนี้ไม่เป็น
อธิษฐานนะครับ Lord we thank you for the food that thou hast given us name Amen โอเคอธิษฐานแล้วก็กินได้นะครับ
ตำอย่างผมเนี่ย อ่ะอันนี้ไม่เผ็ด
ไม่กิน
ไม่กินปลาหมึก
กุ้ง กุ้งผัดสตอ
เยอะอะไรเพิ่มไหมอ่ะ
อืม อืม เขาบอกเห็นจีเจแล้วหิวเลยอะ
หิวอะไร
<laughs> เออ เห็นจีเจแล้วหิวข้าวอ่ะหิวอะไร
เดี๋ยวคนที่พูดเป็นผู้ชายด้วยนะ
ไม่ใช่ชื่อออยลี่
โอ้ยโอ้ย
กินด้วยพี่เดย์ใครชอบอาหารใต้บ้างยกมือขึ้น โห อาหารใต้นี่ผมว่าอร่อยสุดนะฮะเป็นอาหารไทยที่ยอดเยี่ยม แต่ขาดข้าวไม่ได้ต้องกินกับข้าวนะครับ อันนี้ก็คือเอ่อคะน้าปลาเค็มเออคะน้าปลาเค็ม ผมอยู่ยะลาครับพี่คืนนี้เจอกันแน่นอนครับ ทีม เจอกันแน่นอน ยะลาเรากำลังเดินทางมานะครับ ยะลา เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวเมืองยะลาด้วย
ยะลามีแลนด์มาร์ค
จากโปเกมอน
เออไม่เคยเออยะลามีโปเกมอนปะ
อืมเอาจริงเหรอโปเกมอน
โหลดได้ไหมโหลดไปแล้ว
อาหารใต้อร่อยที่สุดใช่แล้วครับผมว่างั้นแหละ ชอบกินที่สุดแล้วอยู่กรุงเทพก็กินนะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพไม่ต้องไปกินร้าน จันหอมนะครับ จันหอมอยู่แถวทางเวนทาวอร่อยที่สุด ถ้าเป็นอาหารใต้ในกรุงเทพนะครับ
อาหารใต้กรุงเทพผมแนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับ
ร้านแหละ
ชื่อครัวปากพนังอยู่ตลาดวงศกรสายใหม่ครับ เปิดเก้าโมงสิบโมงหมดแล้วครับ
จริงเหรอ
รถสิบล้อแหกโค้งเลยเข้าร้านเลย
เฮีย
เจ้าของเขาดูอยู่รถปุ๊บ
เฮีย โหดร้ายมากนะครับคุณโอ่ง นี่คืออ่าปลาหมึกหวานใช่ไหม
ต้มหวาน
อืม ไปได้
นิดนึงก็บัวมาแล้ว
แต่น้ำแข็งนี่ของหวานเลย ขนมหวานเลยแบบ
แต่หวานอร่อยนะ
เอาจ้ะ
อืม
โอ้ถ้ามันพุ่งเขา
ม้าหมี่คิดถึง คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงแฟนเพลงเราทุกคนเลย ต้องบอกว่า ใครฟังเพลงไม่ไหวแล้วบ้าง ถ้าใครฟังเพลงไหวไม่ไหวแล้วขอหัวใจเยอะ หัวใจเยอะ
อันนี้
ทานที่ร้านไหน
อันนี้
ร้านนี้ชื่อร้านสมนึก
ทอดมันกุ้งแต่หน้าตาเขาจะไม่เหมือนทางในกรุงเทพนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของทางใต้นะครับ
เหมือนอะไรวะ
เดี๋ยวที่ไม่เหมือนกันค่ะ
อ่า เป็นเหมือนทอดมัน อะไรสักอย่าง ทอดมันนั่นแหละคือมันมันอ่ะ <laughs> มีแต่น้ำมันนะครับ เลยที่เรียกว่าทอดมัน
ทีเจกินไปคำแรกทีเจยกนิ้วเลย
ดีไหมอร่อยไหมอร่อยวะ
นิ้วโป้งครับผมทีเจปิงครับไม่เอานะครับ
โป้ง โอ้ยหัวใจมาเต็มเลยครับ
ที่นี่บราซิลนะฮะ ทีเจปิงที่นี่บราซิลนะ
หัวใจมาเต็มเลย ขอบคุณมาก อร่อยไหมเนี่ยมันเนี่ย
อร่อยครับได้ครับ
ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวลองชิมดูคำหนึ่ง
ได้เลยพี่ เอาเลย
อืม
ได้ได้
นี่เขาแบบ say hi from โคราช สวัสดีครับชาวโคราชทั้งหลายอ่ะโคราชคนโคราชเปล่า
เดี๋ยวโคราชเจอกันนะครับ โคราชเดี๋ยวเจอกันวันที่สองกันยายนนะ
อืม
เดี๋ยวเจอทีมเราแน่นอนที่ยูบาร์วันที่หนึ่งเราอาจจะไปที่มหาสารคามนะครับมหาสารคามถ้าดูอยู่ช่วย
แล้ววันที่หนึ่งอ่ะ
confirm เลยนะครับผม
มหาสารคาม
แล้วมึงบอก confirm แล้ว
ได้เลย
ยัง
แต่ตอนนี้ไม่มีใครกินเลยอร่อยมากเลย
ยังไม่ confirm บุ๊กมัน
ใครอยากจะฉี่เหม็นขี้เหม็นก็กินนี่นะครับ
พี่กินออเดอร์
ติดต่อ
แต่อร่อย ขอบอก
พี่หมีพี่ปิงเอาตอปะ
กินไม่เป็น
พี่หมีนี่
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม อันนี้เป็นน้ำจิ้มของทอดมัน ข้าว
อ๋อน้ำจิ้มของทอดมัน
ข้าวไม่ครับได้ป่ะ
อ๋อ ครับ พี่เดชครับเพลง How We Do เพลงดีมาก How We Do
How we do อันนั้นของ Mindset หรือเปล่าฮะ
เออใช่ ออกมาขอบคุณมากครับเพลงของ Mindset เนี่ย อืม
เพลงดีนะครับ
เพลงดีมีใครบ้างนะมีเอ่อเจรันนะครับ มีเอ่อ
เอ่อ Fucking Hero แล้วก็
Fucking Hero
Easy I Am
Easy I Am แค่นี้เนาะ
แล้วก็มีพี่หมีสติกกี้ไลท์ด้วยครับผม
แล้วก็แน่นอนพี่ป๊อก ยูฮู TJ say hello หน่อยเขาบอก
แล้ว
เออ ชื่อฟ้านะครับฟ้าฟ้าบอกคิดถึง ฟ้าบอกอุ้ยดูแล้วหน้าตาร้ายจัง ร้ายจริงเปล่าทีเจ <laughs> วันนี้เราจะเล่นกันกี่โมงครับ
มะนาว
พี่อยากส่องหนูเล่นหนูคืน
เอาไม่เหรอ
ครับ
เอาเล่นกี่โมง
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนครับ
อ่างั้นไม่ต้องสองสองอาหารใช่ไหม
นะโอเค
เที่ยงคืนใช่ไหม
นะ
โอเค เยี่ยม ก็
ลองไปเจอป่ะ
มาแล้วมี ที เจ ด้วยฟรีสไตล์ ดีเจบูด้า อ้าว บอกดีเจบูด้ามาด้วยนะฮะ
พูดได้เอง นี่ครับ
โอเค พูดพูดพูดไปพูดมานะครับ ลืมมาเพลงของตัวเองนะ <laughs> โอเค Believe นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในท้องตลาดนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดกันได้ แล้วก็เข้าไปฟังกันได้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูใน YouTube ได้ เพลง Believe นะครับ จากผมเอง Sunny Day นะครับ ก็ถ้าใครดูที่ YouTube แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ญาติๆ ทุกคนในครอบครัวหรือใครที่ไม่รู้จักก็แชร์ไปเลยครับ นะครับ และเดี๋ยวอีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาที เดี๋ยวเราจะเจอ โทษทีนะครับ มี interrupt มา มีมี phone call เข้ามานะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวอีกชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีเราจะถึงยะลานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมว่าเวลาเรา เอ่อ sound check ยังไงบ้าง แล้วก็ร้านอยู่ที่ไหน บรรยากาศที่ยะลาเป็นไงบ้างจะเป็นครั้งแรกที่พวกผมไปเนาะ ทีมไวร้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนรู้สึกหิวมากเลย พูดมากแล้วน้ำลายไหลหมดแล้ว โอเคครับ peace peace Say goodbye นะครับ โอเค peace.